อันนี้อยากจะเล่าเรื่องผมเข้าใจว่ากรรมเก่านะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ผมเนี่ยไหล่ติดนะครับ แล้วก็ เอาเครื่องมา พี่ยงเอาเครื่องมาแก้นะ ซึ่งทุกคนคงรู้แล้วแหละ ถ้าตามผมมานานนะ ก็หายจนวันนี้เมื่อคืนเพื่อนก็ถามนะ มันก็หายจนวันนี้น่าจะ 5-6 เดือนละ 4-5 เดือนนะครับ แล้วก็อย่างคุณตาเพื่อนที่เขายืมเครื่องไปอะไรไปก็ สุดท้ายก็ขึ้นมาเดินมาขี่จักรยานก็คงเห็นกันในคลิปไปแล้วนะ ทีนี้เนี่ยแฟนผมเขาชอบกินน้ำปั่นอยู่ร้านหนึ่งนะเราไปทีไรแม่ค้าเนี่ยเขาก็ขอถ่ายคลิปนะบอกให้ประชาสัมพันธ์ให้เราก็ถ่ายให้เขาก็ชอบให้กาแฟเราฟรีอ่ะกาแฟแก้วอ่ะนะ เราก็รู้สึกแบบ เฮ้ยผมก็เอาไอ้พวกหมอนนวดที่ผมเลิกใช้แล้วนะเพราะว่าคนเนี้ยผมเห็นในคลิปเขาปวดเขาเป็นมะเร็งแล้วเขาไปผ่ามาแล้วเขาปวดไงเขาปวดเขาก็ไปนวดเขาก็ไปนวดซึ่งอันเนี้ยผมเข้าใจว่ามันช่วยทำให้ทุเลาได้อะไรทำนองเนี้ยนะผมก็ไปบอกเขาบอกว่าพี่มาทำเหอะมันแป๊บเดียวมันแป๊บเดียวจริงๆนะ ซึ่งอันเนี้ยคือ ผมทำให้นะก็ไม่คิดตังค์ด้วยนะอะไรทำนองเนี้ยเขาก็เหมือนเดี๋ยวว่างก่อนเดี๋ยวอะไรคือเราเข้าใจเขาได้เขาไม่เชื่อเว้ย คือโอเคแหละมันไม่แปลกหรอกคนทั่วไปมันก็ ไม่น่าจะเชื่อได้ง่ายๆอ่ะนึกออกปะ แต่เครื่องเนี่ยบอกเลยนะตอนเนี้ยแม่งไม่พอขายนะแล้วใครทักมาเนี่ย ก็เข้ากลุ่มไลน์เนี่ยตอนเนี้ยมันเริ่มคือไลน์มันเต็มอะไลน์มันล้นนะเพราะทุกคนสงสัยก็ไปแย่งกันเข้าพอไลน์มันล้นเนี่ยไอทีมวิทยากรเนี่ยที่อธิบายเราเนี่ยแม่งเสือกมีทีมเดียวคือมันเพิ่มห้องไลน์ไม่ได้พอเพิ่มห้องไลน์ไม่ได้เนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนกับ สุดท้ายถ้าผมจะโยนเข้าห้องเนี่ยคือหลายคนเขาได้ผลลัพธ์แล้วเขาอยากขายไง เนี่ยคือเหตุผลที่เครื่องมันไม่พอขายเหมือนกับคนนึงหายอ่ะข้างๆบ้านแม่งก็ซื้อเอาอย่างที่มุกดาหารเนี่ยที่เขาเห็นกันใช่ไหมคุณตาขึ้นมาเดินอ่ะแม่งขายไปเป็น10ตัวแล้วอ่ะฉะนั้นอันเนี้ยคือตอนเนี้ยมันก็เลยมารุมมาตุ้มกันเละหมดเลยแล้วก็ผมก็เหมือนกับทักไลน์มาผมก็ไม่ได้โยนเข้าไปอ่ะแบบ ผมกลัวโยนเข้าไปปุ๊บอ้าวพี่เอกขายของนี่หว่าเอากูซวยอีกนึกออกปะ แล้วสุดท้ายเนี่ยเคสเนี่ยผมก็เลยถือเครื่องไปเลยนะถือเครื่องไปหาแกบอกว่าพี่ผมทำให้ไม่เกิน3นาที แกก็ไม่เอาเว้ย คือแกก็บอกแกไม่ว่างนู่นนี่นั่นเดินไปเดินมาคือถ้านิ่งให้เราเอาไอ้ตัวสามง่ามจ่อแป๊บหนึ่งเนี่ยอาการมันก็จะทุเลาและอาการปวดลงปวดไหล่ เขาก็ไม่เอาฉะนั้นอันเนี้ยผมก็เลยมีความเข้าใจตรงนี้เนี่ยผมเรียกว่ากรรมเก่าฮะคือเจ้ากรรมไม่ปล่อยแล้วใครถ้าเจอเคสแบบนี้นะแบบเจตนาดีมากๆนะ แล้วพยายามไปยุ่งกับเขานะคุณระวังเลยนะเจ้ากรรมแม่งแรงถ้าไปยุ่งกับมันนะเกิดหลุดได้เนี่ยเจ้ากรรมเข้าคุณนะ ทีเนี้ย งานยาวฮะผมเล่าแบบผมบอกเลยว่างานยาวถ้าคุณโดนเจ้ากรรมเข้านะโอ้โหแม่งเจ้ากรรมนี้ไม่ใช่ไปดีกับมันแล้วแก้นะเจ้ากรรมเนี่ยมีหน้าที่หาอะไรบางอย่างที่พลังเยอะกว่ามันอะ แล้วก็มาจัดการมันให้มันจากไปอะครับคือจากกันด้วยดีไม่ได้หรอกคนระดับเป็นเจ้ากรรมได้ผมบอกให้นะตั้งแต่เป็นคนแม่งก็ระยำสุดๆแล้วแหละนะไม่งั้นก่อนเสียอย่างคุณแม่ผมเนี่ยก็เจ้าแม่กวนอิมมารับคือทุกคนอ่ะจะมีหมดอ่ะมีอันนั้นอันนี้มารับอะครับถ้าเจ้ากรรมหลุดมาได้ขนาดเนี้ยโอ้โหบอกเลยเหมือนสัมภเวสีริมถนนน่ะมึงยุ่งเข้าไปนะมึงงานยาวฮะ